หยุดถ้าคุณไม่รู้3อย่างนี้จากวันเกิด คุณกำลังใช้ชีวิตแบบลองผิดลองถูกอยู่ สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนชีวิตราบรื่น บางคนมีแต่เรื่องเหนื่อยๆ คำตอบทั้งหมดอยู่ในวันเดือนปีเกิดของคุณนั่นเอง มันคือแผนที่ชีวิตที่โคตรแม่น วันนี้ผมจะพาคุณมาถอดรหัสเลข7ตัว4ฐาน ดูกันว่า วันเกิดบอกอะไรเราได้บ้าง หลายคนคิดว่าวันเกิดคือวันฉลอง แต่ในศาสตร์เลข7ตัว4ฐาน วันเดือนปีเกิดคือการตั้งต้นของดวงดาว ลองนึกภาพว่ามันคือรหัส DNA ของชีวิตที่กำหนดพื้นฐานชีวิตของคุณไว้แล้ว 30% นั่นคือเป็นคนนิสัยอย่างไร และศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของตัวคุณทำอะไรได้ดีที่สุด มาดูฐานแรกกัน ฐานวันเกิด ตำแหน่งแรกเรียกว่าอัตตะ มันบอกถึงตัวตนและนิสัยที่แท้จริง เช่น คนเกิดวันอาทิตย์เลข1มีความเป็นผู้นำสูง แต่ต้องระวังความใจร้อน คนเกิดวันจันทร์เลข2มีเสน่ห์อ่อนโยน แต่ขี้ใจน้อยง่าย คนเกิดวันอังคารเลข3มีความกล้าหาญขยันขันแข็ง แต่มักโมโหร้าย คนเกิดวันพุธเลข4เป็นคนมีไหวพริบดี เจรจาเก่ง แต่โลเลเก็บความลับไม่เก่ง คนเกิดวันพฤหัสเลข5เป็นคนมีปัญญา ผู้ใหญ่เมตตา แต่บางทียึดหลักเกณฑ์มากเกินไป คนเกิดวันศุกร์เลข6เป็นคนรักสวยรักงาม มีรสนิยมดี แต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คนเกิดวันเสาร์เลข7เป็นคนอดทนสูง หนักแน่น มัธยัสถ์แต่มักทำอะไรล่าช้า คิดมากเกินเหตุ นี่คือตำแหน่งเดียวในดวงชะตาก็บอกเราได้ขนาดนี้ เมื่อดูทั้ง4ฐานประกอบกัน จะบอกเรื่องราวทั้งชีวิตของเรา เช่น การงานอาชีพไหนเหมาะกับเรา การเงินความสามารถในการหารายได้ดีแค่ไหน ความรักจะได้คู่ครองที่ส่งเสริมกันไหม จะเจอคู่ครองเมื่อไหร่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนหรือไม่ หรือต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ช่วงไหนจะเป็นช่วงที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ช่วงไหนจะพบอุปสรรคก็จะบอกให้เรารู้ พอเรารู้แผนที่ชีวิตแล้ว เราจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น รู้ว่าตนเองเก่งฉลาด แต่ขี้เกรงใจคน มักถูกหุ้นส่วนโกง เราก็ต้องปรับตัวให้รอบคอบขึ้น บางครั้งต้องกล้าปฏิเสธเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตน หรือจังหวะขาขึ้นของชีวิต เราก็ลุยได้เต็มที่ หรือจังหวะไหนไม่ดี ดวงดาวอยู่ตำแหน่งมรณะวินาศ ก็ต้องระวังตัวและชะลอการลงทุนใหญ่ๆ นี่แหละคือการใช้ชีวิตตามจังหวะของดวงดาว ไม่ใช่การปล่อยให้โชคชะตาพาไป แผนที่ชีวิตจากวันเดือนปีเกิดทำให้เรารู้โชคชะตาของตนเอง และนำปรับใช้เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะก่อให้เกิดอุปสรรคกับชีวิต ในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงแผนภูมิของเลข7ตัว4ฐานกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าคู่แท้ของคุณมีเกณฑ์มาจากทิศไหน และจะเข้ามาอายุเท่าไหร่ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับ